อืมอืมทำไมทำไมนอนอย่างนั้นนะ ฮะ ทำไมนอนท่านี้ ดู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  ทำไมนอนท่านี้ฮะ ดูทำหน้าทำตาดิเนี่ยเขากำลังจะผัดขนเปลี่ยนขนใหม่แล้วนะ Peemai อะ มาเลยเนี่ยเอามันไม่เกาต่ออะ
ตอนนี้เป็นนกด่าง
อยู่ในฤดูผัดขนนะฮะ Peemai กำลังจะเปลี่ยนขนเป็นจากสีเขียวเป็นสีส้มนะ อยู่ทำหน้าทำตาเคิมมากเลยนะ
ดูสิ
นี่ดูด้านหลังเขานะ
เป็นในด่าง
อีกไม่นานก็สีเขียวจะหลุดแล้วก็จะมีสีส้มขึ้นมาแทนนะ ดูทำหน้าทำตาดูดูดูเขาฟินมากเลย เวลาเขาอยู่กับแม่เขานี่เขาฟินมากเลยนะดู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  ดูก็ทำหน้าทำตา ดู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  เวลาเขาอยู่กับแม่เขานะเขาฟินมากเลยนะ นอนน่ารักมากเลย แต่เวลาอยู่กับพ่อนี่นะ ไม่เดินตอกแตกตอกแตกอย่างเดียวไม่มีหรอกน่ารักอย่างเงี้ยนะ ทำหน้าทำตา วันนี้ฝนตกนะพองขนเลยนะ <laughs> ทำไมทำไมทำท่านี้ฮะ Peemai ทำไมทำท่านี้เป็นไรฟินเหรอ
มันคันขน
Wow.
อ๋อจะปัดขนคันขน
อืม คันขน
ดูทำหน้าทำตาสิดูดูดู
ขนเกิดใหม่มันเยอะไงมันก็เลยคัน
ดูดูดู เหมือนเด็กเลยนะนกแก้วซันคอนัวเลยนะ มันเหมือนเด็กเลยนะเนี่ย Peemai นะ เวลามาเล่นอย่างเงี้ย ดูมันดูมัน เป็นไรเนี่ยฮะทำไมทำหน้าฟินอย่างเงี้ยฟินมากเลยเหรอ ฟินขนาดนี้เลยเหรอฮะ
Oh my god.
ดูดิดูดิดูทำหน้าฟินนะ ดูเขาฟินมากเลยนะ นี่
ขนคุด
นี่มีขนที่ว่า
เกิดใหม่
เออขนเกิดใหม่ระวังเขาแหกปากนะเดี๋ยวไปดึงจนขนเขาเจ็บนะเขาจะแหกปากลั่นเลยนะ ผมผมว่านกแก้วซันคอนัวเนี่ยนะตอนแรกคิดว่าจะเลี้ยงแบบเงียบๆนะไม่คิดนะ หมายังสู้ไม่ได้เลยนะเชื่อไหม เสียงเสียงมันเวลามันเรียกอะ หมาเห่าว่าดังนะนะเจอนกแก้วซันคอนัวเข้าไปนี่ดังมาถึงปากซอยคิดดู โหดังจัดแล้วเสียงนี่แหลมมากเลย ใครจะไปคิดนะว่าว่านกแก้วมันจะเสียงดีขนาดนี้นะ โดยเฉพาะช่วงเย็นนะ ลั่นทุ่งเลยนะ ดีถ้าตอนเย็นร้องตอนเย็นถ้าร้องตอนกลางคืนนี่งานเข้าเลยเนี่ยใครก็จะให้อยู่บ้านเนี่ยฮะ
Wow.
นี่นี่นกแก้วหรืออะไรเนี่ยฮะ หมานี่ยังยอมแพ้เลยนะหมาเจอนี่นะ หมาเห่าว่าดังนะเจอเจอเจ้า Peemai เข้าไปนี่หมาหมาเงียบเลยอะ <laughs> โอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้มาดูความน่ารัก Peemai นะ
นะคะ